เจ้า เฮ้ย เห็นว่า สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 1:13 น.นะคะ ก็เรากำลังจะเดินทางไปภาคใต้กัน เดี๋ยวก็หลังจากนี้เดี๋ยวเจนจะไปรับน้องอีกคนนึงไปด้วยกันนี่ ไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย ไอ้น้อง เดี๋ยว ขึ้นฝั่งนู้น อันนี้เอาของไปหลังรถก่อน
ยังปิดไม่ดีเลย
เดี๋ยวนะเป็นไงบ้าง
สบายดี
PDPA ป่ะเนี่ย
อุ้ย
มาจากไหนครับสัมภาษณ์แล้วมาจากไหนครับ
มาจากของสามค่ะ นันโทษมาก
บอกนัดกี่โมง5 โมง5 โมงเย็น เฮ้ยเดี๋ยวแอมจะถึงที่ประมาณ5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ตอนนี้เท่าไหร่
ทุ่มไหม
ทุ่ม ตอนนี้เรา ถึงสมุทรสาครกันแล้ว 2 ทุ่มแวะพักนะ เดี๋ยวมารอดูว่าจะถึงกระบี่กันกี่โมง
ตอนนี้กี่โมงนะ2 ทุ่ม
หวานเย็นมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงแล้วเราก็จะลงเรือกันเลยทุกคน ตอนนี้2 ทุ่ม โอ้ ซื้อของ ยังไม่ถึงไหนเลย ได้ของแล้ว เรากะว่าเราจะขับกันแบบยิงยาวๆ นี่
ด้วย
เดี๋ยวมีอีก จริงๆมันมีอีก แต่ว่าเดินไปละ เฮ้ย
อุ้ยเจอสาว
อุ้ย
เปิดรถไม่ได้
ไปไหนอะน้อง
<laughs>
เปิดไม่ได้ ต้องใช้กุญแจ โอ้โห เอกก็มั่น ไม่มี อ๋อได้นะได้นะเดี๋ยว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  หนึ่งสองสาม ติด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  เอาไป ตอนนี้เป็นเวลา ตี 1:51 น.ยังอยู่ชุมพรอยู่เลย โอ้ คอปเปอร์ ยืดเส้นยืดสายหน่อย เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
เป็นไงบ้างคุณน้อง ยังอยู่ชุมพรอยู่เลย
นึกว่าถึงแล้วค่ะ
นั่งมาตั้งนานยังอยู่ชุมพร คนนี้เสร็จยัง ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะกระบี่ เป็นเวลา 7:22 น.อันนี้แบบถึงแบบเป็นทางการแล้วนะทุกคน เจนก็มุ่งหน้ามากินอาหารเช้าเลย ที่ร้านนี้ราชรสติ่มซำ แต่เดี๋ยวมากระบี่ก็จะต้องมากินร้านนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลย แปะ แปะ เป้า เป้า ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หาดนพรัตน์แล้วเรียบร้อย ซึ่งเรากำลังรอเรือที่เราจะไปเกาะกัน ก็คือเราจะไปกันที่เกาะห้องนะคะอุ้ยหาเรือยากมาก แต่ว่าโชคดีที่พี่เขาแบบหาเรือให้เราได้ นะฮะอยู่ดีก็มีคนวิ่ง อยู่ดี มันก็มีคนวิ่งอ่ะ หมามันก็จะเหนื่อยอ่ะ ได้เรือแล้วครับทุกคน ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่จะพาน้องหมามานะฮะ ติดต่อคุณเกดได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นคอนแทคไว้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ติดต่อคุณอะไรนะ คุณเกดมาเห็นหน้าหน่อย
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ
ไม่กัดค่ะไม่กัดไม่กัด
เอ้ย ดูแลทริปนี้นะคะของเรานะฮะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เป็นไงบ้างครับ
นึกว่าถ่ายคู่กันมองไม่เห็นเออเบอร์โทรกันหรือยัง
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ มี ตอนนี้อยู่ที่เกาะห้องนะครับ แล้วก็กำลังจะออกจากเกาะห้องนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงเรือครับผม สวยมากทุกคน เราไปกันที่ห้องลากูนกันนะฮะ ไม่กลัวว่าฉันจะเหงา หรือไง ทุกคน คือตอนนี้แบบว่าออกมาหาอะไรกินอะ เหนื่อยมากเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยอะ ไม้เท่าไหร่คะ ไม้5 บาท 4 ไม้ แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ 75 บาท มีหมูปิ้ง ข้าวเหนียว เห็นข้าวเหนียวน่ากินก็เลย ตอนแรกสั่งข้าวเหนียวไปหนึ่ง ร้านพี่เขาจะอยู่ตรง ตลาด เหนือรอง ตลาดเหนือคลอง แยกตลาดเหนือคลองนะคน เดี๋ยวซื้ออะไรกลับไปกินที่ที่พัก เพราะว่าเมื่อกี้นี้ไปส่งน้องมา เดี๋ยวจะไปเล่าทั้งหมดให้ฟัง แล้วเจอกันครับผม Good morning ค่ะทุกคน
Morning ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่2 ตื่นเช้ามากำลังจะเดินทางไป กินข้าวเช้ากันนะ รู้สึก เหมือนจะไม่สบุยเลย อาหารเช้าของเรานะครับทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำตูม อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ อันนี้ของคุณแม่นะฮะ โอ้โหคลีนสุด ตัดภาพมาที่ลูก กินข้าวเช้า คือแบบ เป็นเมนูที่ฉันชอบ ไก่ผัดขิง พี่เขาบอกว่าที่เนี่ยจะไม่มีแบบพวกแฮมไส้กรอกอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนแบบว่ามาที่เนี่ยเหมือนเราอะได้มาแบบว่าดีท็อกตัวเองมาแบบพักผ่อนมา clean อะไรอย่างเงี้ย อาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปที่แบบพวกโปรตีนผัก อาหารที่แบบไม่ได้แปรรูปเนี่ย เดี๋ยวมันก็ดีนะเขาบอกให้เราได้มาพักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าซุปอร่อยอะแต่วันนี้ก็จะไปคาเฟ่พาน้องๆไปคาเฟ่แล้วก็ไม่ไปไหน เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่กันแล้วนะฮะ เป็นคาเฟ่ที่น้องหมาเข้าได้ เราอยู่ที่ The Forest เอ้ย Into the Forest นะจ๊ะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว ขอพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะคะอ่ะเป้าสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงจริงตื่นแต่6 โมงละ เตียงนิ่มมาก แบบนอนแบบท็อปเขานิ่มอ่ะ เจนหลับแบบเจนหลับอ่ะ ไม่ได้ถ่ายแบบรูปห้องพักเลยอ่ะ เพราะแบบวุ่นวายมากทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ให้ดูนะคะก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้าละ แล้ววันนี้เราจองนวดไว้ก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ ก็เลยว่าจะไปนวดผ่อนคลายสักพักหนึ่งก่อนที่เราจะต้องขับรถอีกประมาณ10 กว่าชั่วโมงกลับกรุงเทพกันนะคะวันนี้ ไปกินข้าวดีกว่า อาหารเช้าวันที่2อันนี้ซุปเห็ด อันนี้ไข่คน อันนี้ผักหน่อยหนึ่งอันนี้วันนี้มีแฮชบาว อันนี้เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงมั้ง แล้วก็วันนี้มีไก่ทอด อันนี้เป็นข้าวธัญพืชนะฮะ เรากำลังจะ ไปนวดกันนะทุกคนก่อนกลับ รู้สึกแบบ ปวดเอวอ่ะ ฉันปวดเอวอ่ะ แบบ ไม่รู้นอนผิดท่าหรือยังไง สูดไปเยอะๆเพราะว่าที่นี่แบบในป่าเลย ไม่รู้ว่าเราได้นวดที่ไหนอ่ะ แต่ว่าปวดมากอะ น่าจะตรงนี้มั้ง เราก็จะเห็นน้ำตก เอ๊ะ หรือนวดข้างในวะ เราจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอพี่เขานะฮะ ขับไปที่ฟอนต์ <laughs> มั่นมาก โอ้ย เดี๋ยวขอเดิน กลับไปที่ฟอนต์ก่อนนะคะ เราจะนวดกันตรงนี้นะทุกคน
เอาโอเค
ครับ
เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนชุดด้านในเลยนะคะ
ได้เลยฮะ ได้เลย
ใส่ถอดบราด้วยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้
หรือว่าจะนวดในห้องก็ได้
มีแอร์ไหมคะข้างในเอาข้างในก็ได้เอา <laughs> เริ่มร้อนละ
มีค่ะนวดแอร์ โอเคค่ะ
เริ่มร้อนแล้วฮะ เอ้ย เรามาเปลี่ยนชุดนะทุกคน ห้องนวดนะฮะ ห้องน้ำแหละ นวดนะทุกคนพี่ อันนี้พี่นวดนะ ไปนวดก่อนนะ นวดเสร็จแล้วทุกคน แบบว่าสบายมากเลยอ่ะ หลับอ่ะ หลับแบบหลับอุตุเลย เดี๋ยวเราจะ ไปเก็บของแล้วก็เช็คเอาท์กันแล้ว ทริปนี้นะก็ จบลงไป อย่างสวยงาม ทริปหน้า เจนจะพาไปที่ไหน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เจนกับ น้องๆด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน